อันนี้ก็เสริมสวยให้คุณนายนะคะ น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยคุณนายก็ตื่นแล้ว คุณนายตื่นเช้าอ่ะ นี่หล่นแตก ฝาหล่นแตก เอ็ดไปข้างหนึ่ง คุณนายก็ตื่นแล้ว คุณนายหลงรัด
อืม
คุณนายหลงรัด คุณนายตื่นแต่เช้า วันนี้ตื่น6 โมง
อืม
ตื่นเช้า
เออวันนี้ฝนตกอ่ะ
ตกแต่มันมืดมันจะตกเวลาใดวะมู่
อืม
แต่มันมืด ไม่ตกแต่มันมืด
ก็ได้วันอย่าง
วันพฤหั
เออ
สบดี
ไกลก็ไอ้ก็ไกลก็รู้กันนี่
สับดี สับพอดีวันพฤหัสสับพอดี
อืม
สับพอดี
อืม พฤหัสบดี
พฤหัสสับพอดี สับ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 
อืม
หยังน่ะมาเบงอืดๆเนี่ยเบงอืดๆหยัง อะเบงอืดๆหยังเป็นหยัง มันออกมาเองกะ ออกมาเองกะที่เบ่งอืดๆเนี่ย อืดอืดอืดเนี่ย อืดอืดอืดจะอืดอืดอืด ผมข้างนี้เริ่มบางลงแล้วเนี่ย ข้างนี้บางลงแล้ว ใช้สมองข้างนี้นะ อะ
<laughs>
ฝั่งนี้ผมนะ ฝั่งนี้บางเนี่ยทั้งบางทั้งสั้นนะฝั่งนี้นะ คิดอะไรอะใช้สมองฝั่งนี้เยอะ ฝั่งซ้ายเนี่ย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวาหัน
เออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาคอเคล็ดพอดี คอเคล็ด ซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่ค่ะผักบุ้งกับผักบุ้งลอยคอ ผักบุ้งลอยคอ คิดไปไหน นี่ค่ะผักบุ้งกับผักบุ้งลอยคอ รอคอย รอคอย เอา กินเลยคุณแม่ นี่ อาหารเสริมนะคะ กินเลยกินเลย วันนี้จะได้ไปดูผักบุ้งอีกแล้วนะคะ เนาะ แม่ค่ะผักบุ้งก็จะได้ไปดูผักบุ้งอีกแล้ว
ใบไม้เรียบสิ่งวะเนี่ย ใบไม้เรียบสิ่งไหน เดี๋ยวลมไม่จอยกับแล้ว
ไว้ไม่ถึงเนี่ยมันจะตกอีกตอนบ่ายอ่ะ เออ ผ่อหน้า ผ่อหน้า
เปิดผ่อ
เออ อันกะ นึกว่าผ่อหน้า
อัน
ผ่อหน้าไปหายัง
ใบไม้นิ่มจริงวะเนี่ย
ก็วันนี้มันนิ่มนี่ที่มันมืดที่อื่น เดี๋ยวตอนบ่ายอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะซักผ้าให้ยายนะวันนี้นะ นิ่มบ่นิ่มบ่ฮู้อะ วันนี้จะแห้งไหมเนี่ย จะซักผ้าให้ยายวันเนี้ย
ซักผ้า
ผ้าหลบ ทั้งผ้าหลบทั้งผ้าถุง ผ้าหลบทั้งผ้าถุง น้อง ข้าวกิน ไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม ไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
Các mồ cái bà cuồng gắt nữa hay mà không phải giặt.
ชุดยำกินจนเบื่อแล้ว เปลือกฟักทองอ่ะปอกออกไม่หมด แข็ง แข็งกระด้างกระเด้งกระด้าง เป็นยังขี้มูกไหลอะ ขี้มูกไหล อันนี้จะไปซื้อยาปรับผ้านุ่ม ซอง4 บาทได้3 ซองมัน
Lên bạc lênที่ไปน่ะ แพ้มาเห็นได้ไหน
ไปซื้อของเขาทอนมา
ประมาณอะไรมันเอี่ยมันจะเอา อะไรไป เข้าไปควางอ่ะ มันต่าง
มากินเร็ว กินเร็วคุณแม่ เอามาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปพี่น้อง